ทำพลังอารยธรรม 108 ท่วงท่า ร้องเพลง ทานอาหารพฤกษาชาติ พืชผักผลไม้สมุนไพร เจ มังสวิรัติกันเถิด หลุดพ้นจากบ่วงวิบากกรรม ปราศจากโรคร้ายและภัยอันตรายทั้งปวง แข็งแรงสุขสดใสร่ำรวย สุขสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกๆประการ จิตว่างใจนิ่งวิญญาณสงบ สมาธิสติปัญญา อารยธรรมสุขสว่างพร่างพราว ข้าพเจ้าพ่อพระอารยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด โอมอารยธรรม ชาญติ หวง หวงนะพี่หวง รู้หรือเปล่า สวย สวยจริงนะเจ้าไม่หวงได้ไง ปากก็แดง แก้มก็ใส จะมองตรงไหน สวยไปทุกสิ่ง หอม ขอให้พี่หอมได้หรือไม่ หวาน โอ้ย คนอะไรช่างหวานเสียจริง อุ่นหรือหนาวจะเฝ้าแอบอิง ไม่ทอดไม่ทิ้ง แม้เพียงนาที ห้ามนะ อย่าเอาตาไปจ้องใคร พี่ทนไม่ไหวจำไว้นะคนดี ห้ามนะ อย่าเอามือไปให้ใคร พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้เจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไปรักใคร ห่วง รักจริง พี่จึงห่วงห้าม ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอดไป ต้องผูกขาดใจรักพี่คนเดียว